ดูเดี๋ยวเอาเสียกดึงไว้ คันบ่ดึงก็ฮอดขี้ดินแล้ว ขอบคุณหลายๆนะคะ คลิปนี้เก็บบักม่วงชนกใหญ่มาฝากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่พุ่งข่อยปลูกไว้ บักหุ่งเพิ่นว่าพันธุ์ดีว่าซั่น จักสิเป็นจั่งใด โอ้ย หน่อย งามดิ พุ้นล่ะ น้องที่รับชมคลิปจนจบมาจ้าน้อง สวัสดีค่ะ งามบ่พี่น้อง อุ้ย งามแฮง เซาได้ใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ติดดิน แต่ว่าเอากัดจักสิมื้อไหนเด้อค่ะ ติดดินเด้พี่น้อง งามบ่พี่น้อง อุ้ย งามแฮง เซาได้ใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ติดดิน แต่ว่าเอากัดจักสิมื้อไหนเด้อค่ะ ติดดินเด้พี่น้อง โอ้ย นั่นหน่วยหนึ่งติดดิน ติดดินเลยค่ะพี่น้องค่ะ ติดดินเลย เพราะว่าดิ โอ้ย หน่วยนี้ยังงาม ไป สิพาไปเบิ่งหน่วยนี้ ไป งามๆ พี่น้อง แต่ว่าหมากนั้นก็เหี่ยวแล้ว <laughs> วันนี้พวกคุณตะเวน อีตะเวนพุ่น ทั้งพุ่นแฮงดกพี่น้อง ดกเด้อค่ะ ดกอยู่ จอบ อันนี้ซุมนี้กำลังสวยๆ ข้างบนนี่ลูกสวยแฮงพี่น้อง แต่ว่าก็สิอยู่ได้แล้วล่ะ น่ากินไป 20-30 หน่วยแล้ว เพราะว่าข้างนอกเอาออกเบิดแล้ว เอาออกเบิดแล้วพี่น้อง นี่ยังแต่กลาง เพราะว่ามันสิมักสิไปอยู่ข้างนอกไหมพี่น้อง ดึง ลูกสวยๆ ทั้งนั้นเลย ลูกสวยๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้อง พุ้นล่ะ มีอยู่ค่ะ พอได้อยู่เนาะพี่น้อง พี่น้องงามบ่ งามบ่จ้า งามบ่ สิรอให้กินสุกเด้พี่น้อง กินสุกอย่างเดียว ข้างในต้องกินสุกอย่างเดียวค่ะ เนี่ย พี่น้องที่รับชมคลิปจนจบมาจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ กำลังงาม พี่น้องกำลังงาม มีแต่ลูกสวยๆ ดูต้นน้อยๆ บ่ต้นใหญ่เด้ค่ะ พามาเบิ่งชมบักม่วงชนกนะคะเนาะ ชนก อันนี้ก็จะติดดินแล้ว ออกัสจองอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้อง น้องงามบ่ งามบ่จ้า งามบ่ สิรอให้กินสุกเด้พี่น้อง กินสุกอย่างเดียว ข้างในต้องกินสุกอย่างเดียวค่ะ เนี่ย นี่พี่น้องมาเบิ่งนี่ เบิ่งดูอยู่ได้จังใด เพิ่นคานี่ก็สั่นมันเพิ่นลงแล้ว คาเสียก นี่ โอ้ นั่นหน่วยหนึ่งติดดิน ติดดินเลยค่ะพี่น้องค่ะ ติดดินเลย เพราะว่าดิ โอ้ หน่วยนี้ยังงาม ไป สิพาไปเบิ่งหน่วยนี้ ไป จอบ อันนี้ซุมนี้กำลังสวยๆ ข้างบนนี่ลูกสวยแฮงพี่น้อง แต่ว่าก็สิอยู่ได้แล้วล่ะ มีตาคน เพราะว่ายามมื้อคืนเขาเจ้ามาลักไปกินส้มเรื่อยอยู่พี่น้อง เขาเจ้าลักไปกินส้มเรื่อยแล้วจ้ะ นี่ข้างนอก งามๆ พี่น้อง แต่ว่าหมากนั้นก็เหี่ยวแล้ว <laughs> วันนี้พวกคุณตะเวน อีตะเวนพุ่น ทั้งพุ่นแฮงดกพี่น้อง ดกเด้อค่ะ ดกอยู่ งามๆ พี่น้อง แต่ว่าหมากนั้นก็เหี่ยวแล้ว วันนี้พวกคุณตะเวนอีตะเวนหุ่นทั้งคุณยังดกพี่น้อง ดกเลยค่ะดกอยู่ มีตาคน เพราะว่า ยามมื้อคืนเขาเจ้ามาลักไปกินส้มเรื่อยอยู่พี่น้อง เขาเจ้าลักไปกินส้มเรื่อยแล้วจ้ะ นี่ข้างนอก เอาพี่น้อยนี่พี่น้อง เขาได้ปะ ต้นบอกกำลังงาม พี่น้องกำลังงาม มีแต่ลูกสวยๆดูต้นน้อยๆบ่ต้นใหญ่เลยค่ะ มีตาคน เพราะว่า ยามมื้อคืนเขาเจ้ามาลักไปกินส้มเรื่อยอยู่พี่น้อง เขาเจ้าลักไปกินส้มเรื่อยแล้วจ้ะ นี่ข้างนอก ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องพูดล่ะ มีอยู่ค่ะ พอได้อยู่เนาะพี่น้องกันพี่น้องพอดี แซงละหน่วยสองหน่วยสามหน่วย ขันหลายก็นี่คือ หนักค่ะบ่ไหว ชนกพอได้กินดูค่ะชนกชนกพองามๆพี่น้อง แต่ว่าหมางานก็เหี่ยวแล้ว <laughs> วันนี้พวกคุณตะเวนอีตะเวนหุ่นทั้งคุณยังดกพี่น้อง ดกเลยค่ะดกอยู่ นี่พี่น้องมาเบิ่งนี่ มึงดูอยู่ได้จังไดเพิ่นค้านี่ก็ใส่มันเพิ่นลงแล้ว ขาเสียกนี่ โอ้นั่นหน่วยหนึ่งติดดิน ติดดินเลยค่ะพี่น้องค่ะติดดินเลยเพราะว่าดิโอ้หน่วยนี่ยังงาม ไปสิพาไปเบิ่งหน่วยนี่ ไปน้องงามบ่ งามบ่จ้างามบ่สิรอให้กินสุกเด้พี่น้อง กินสุกอย่างเดียวข้างในต้องกินสุกอย่างเดียวค่ะ จอบ อันนี้ซุมนี้กำลังสวยๆข้างบนนี่ลูกสวยแฮงพี่น้อง แต่ว่าก็สิอยู่ได้แล้วล่ะ หมากใหญ่ค่ะหมากใหญ่ แต่ว่าจับทีละสามหน่วยสี่หน่วยนี่ก็ใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่ ใหญ่พามาเบิ่งชมหมกม่วง ชนกนะคะเนาะชนก อันนี้ก็จะติดดินแล้วออกกัดจองอยู่เบิดมือเบิดเว้นพี่น้อง นี่ อ่ะ หลีตาคนอยู่ดีกัน งามๆพี่น้อง แต่ว่าหมางานก็เหี่ยวแล้ว <laughs> วันนี้พวกคุณตะเวนอีตะเวนหุ่นทั้งคุณยังดกพี่น้อง ดกเลยค่ะดกอยู่ หมากใหญ่ค่ะหมากใหญ่ แต่ว่าจับทีละสามหน่วยสี่หน่วยนี่ก็ใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่ ใหญ่ มีตาคน เพราะว่า ยามมื้อคืนเขาเจ้ามาลักไปกินส้มเรื่อยอยู่พี่น้อง เขาเจ้าลักไปกินส้มเรื่อยแล้วจ้ะ นี่ข้างนอก เอาออกหมดแล้วพี่น้องนี่ยังแต่กลาง เพราะว่ามันสิมักสิไปอยู่ข้างนอกไหมพี่น้องดึงงามว่าพี่น้องอุ้ยงามแฮง เซาได้ใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ติดดิน แต่ว่าเอากัดจักสีมื้อไหนด้วยค่ะ ติดดินเด้พี่น้อง เอาออกหมดแล้วพี่น้องนี่ยังแต่กลาง เพราะว่ามันสิมักสิไปอยู่ข้างนอกไหมพี่น้อง ดึงเอาออกหมดแล้วพี่น้องนี่ยังแต่กลาง เพราะว่ามันสิมักสิไปอยู่ข้างนอกไหมพี่น้อง ดึงพี่น้องที่รับชมคลิปจนจบมาจากน้องสวัสดีค่ะ พี่น้อยนี่พี่น้อง เขาได้ปะ ต้นบอกพี่น้อยนี่พี่น้อง เขาได้ปะ ต้นบอก นี่อ่ะ หลีตาคนดูดีกัน น่ากินไป20-30หน่วยแล้ว เพราะว่าข้างนอกเอาออกหมดแล้ว น่ากินไป20-30หน่วยแล้ว เพราะว่าข้างนอกเอาออกหมดแล้ว ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องพูดล่ะ มีอยู่ค่ะ พอได้อยู่เนาะพี่น้องหมากใหญ่ค่ะหมากใหญ่ แต่ว่าจับทีละ3หน่วย4หน่วยนี่ก็ใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่ นี่อ่ะ หลีตาคนดูดีกัน นี่อ่ะ หลีตาคนดูดีกัน ตรงพี่น้อยนี่พี่น้อง เขาได้ปะ ต้นบอก หลีตาคน เพราะว่า ยามมื้อคืนเขาเจ้ามาลักไปกินส้มเรื่อยอยู่พี่น้อง เขาเจ้าลักไปกินส้มเรื่อยแล้วจ้ะ นี่ข้างนอก เอาสูงแน่ ต้นเดียวเด้อค่ะ นึกว่ามันสิบ่จับซ้ำนี่ล่ะค่ะ ฮุ่งข่อยปลูกไว้ ฮุ่งเพิ่นว่าพันธุ์ดีว่าซั่น จักสิเป็นจั่งใด โอ้ยหน่อย งามดิ พูดอะ มีตาคน เพราะว่า ยามมื้อคืนเขาเจ้ามาลักไปกินส้มเรื่อยอยู่พี่น้อง เขาเจ้าลักไปกินส้มเรื่อยแล้วจ้ะ นี่ข้างนอก แม่ได้จ้าหมากใหญ่อยู่ เอาม่วงๆ นี่ติดดินเขาเอาไปได้กินสุกค่ะพี่น้องไหม ข้างนอกนี่เบิดแล้ว บ่ ก็บ่เชิงกับเบิด แต่ว่าเอาไว้ จอบ อันนี้ซุมนี้กำลังสวยๆ ข้างบนนี่ลูกสวยแฮงพี่น้อง แต่ว่าก็สิอยู่ได้แล้วล่ะ สูงๆแน่ ต้นเดียวเด้อค่ะ นึกว่ามันสิบ่จับซ้ำนี่ล่ะค่ะ ได้กินอยู่ค่ะ พอได้กินอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ พอได้กินอยู่ เขาทางพุ้นบ่ได้อะ ย่างมาทางพี้ มาเบิ่งหมากม่วง พามาเบิ่งหมากม่วง เอาออกหมดแล้วพี่น้อง นี่ยังแต่กลาง เพราะว่ามันสิมักสิไปอยู่ข้างนอกไหมพี่น้อง ดึงพี่น้อยนี่พี่น้อง เขาได้ปะ ต้นบักงามๆพี่น้อง แต่ว่าหมากนั้นก็เหี่ยวแล้ว <laughs> วันนี้พวกคุณตะเวนอีตะเวนพุ่น ทั้งพุ่นแฮงดกพี่น้อง ดกเด้อค่ะ ดกอยู่ พี่น้องที่รับชมคลิปจนจบมาจ้าน้อง สวัสดีค่ะ อู้ นั่นหน่วยหนึ่งติดดิน ติดดินเลยค่ะพี่น้องค่ะ ติดดินเลย เพราะว่าดิ อู้ หน่วยนี้ยังงาม ไป สิพาไปเบิ่งหน่วยนี้ ให้น้องงามบ่ งามบ่จ้างามบ่สิรอให้กินสุกเด้พี่น้อง กินสุกอย่างเดียวข้างในต้องกินสุกอย่างเดียวค่ะ โอ้นั่นหน่วยหนึ่งติดดิน ติดดินเลยค่ะพี่น้องคะติดดินเลยเพราะว่าดิโอ้หน่วยนี่ยังงาม ไปสิพาไปเบิ่งหน่วยนี่ ให้เราพามาเบิ่งชมหมกม่วง ชนกนะคะเนาะชนก อันนี้ก็จะติดดินแล้วออกกัดจองอยู่เบิดมือเบิดเว้นพี่น้อง มีตาคน